สติกับความโกรธ ท่านทั้งหลาย ความโกรธเป็นอารมณ์ธรรมดาที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน เราโกรธได้ เพราะเรามีใจ แต่เราทุกข์จากความโกรธ เพราะใจนั้นขาดสติ ลองสังเกตให้ดี ตอนที่เราโกรธ ใจจะร้อน คำพูดจะกระด้าง การกระทำจะรีบร้อน และขาดความยั้งคิด เมื่อพูดออกไป ก็เสียใจ เมื่อทำลงไป ก็อยากย้อนกลับไปแก้ไข แต่มักจะสายเกินไป เพราะไม่มีสติอยู่ในตอนนั้น ท่านทั้งหลาย สติคือความรู้ตัว เป็นเหมือนเบรกของรถ เมื่อรถแล่นเร็ว แล้วมีสิ่งกีดขวาง ถ้าไม่มีเบรกก็ชน ใจก็เช่นกัน ถ้าไม่มีสติ ก็พุ่งเข้าชนอารมณ์ สติเปรียบเสมือนน้ำเย็น ความโกรธเปรียบเสมือนไฟ ยิ่งโกรธมาก ไฟยิ่งลุก แต่หากเรามีสติ รู้ทันความโกรธแม้เพียงแวบเดียว ก็เหมือนได้ราดน้ำเย็นลงบนไฟทันที บางครั้งแค่หยุดหายใจลึกๆสองสามครั้ง แค่รู้ว่า ตอนนี้ใจฉันกำลังโกรธ ความโกรธก็อ่อนแรงลง นี่คือพลังของสติ ไม่ใช่การกลั้นอารมณ์ แต่คือการเข้าใจอารมณ์ ท่านทั้งหลาย คนมีสติไม่ใช่คนที่ไม่เคยโกรธ แต่คือคนที่รู้เร็ว และไม่หลงตามอารมณ์ คนแบบนี้ใจจะไม่ร้อนนาน และไม่สร้างเวรกรรมต่อผู้อื่น สติจึงเป็นสิ่งที่ควรฝึกไว้เสมอ ฝึกจากเรื่องเล็กๆ เช่นเวลาหงุดหงิดกับรถติด หรือไม่พอใจใครบางคนในชีวิตประจำวัน ถ้าเราฝึกสติจากเรื่องเล็กๆได้ วันหนึ่งเมื่อเจอเรื่องใหญ่ ใจก็จะรับมือได้อย่างมั่นคง ท่านทั้งหลาย ความโกรธนั้นดับได้ด้วยสติ มิใช่ด้วยการกดข่ม มิใช่ด้วยการทำเป็นไม่รู้สึก แต่ด้วยความเข้าใจและรู้ทันอย่างอ่อนโยน เพราะเมื่อใจเรารู้ทัน ใจก็จะเป็นอิสระจากอำนาจของอารมณ์ และเราจะมีชีวิตที่สงบ เย็น และเบาสบายยิ่งกว่าเดิม